ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Go with me วันวันที่สองที่ฮอยอันนะครับจะกลับที่ดานังมาตามไปเที่ยวเรียนรู้ท่องเที่ยวเชิงสร้างสรรค์กับรายการ Go with me กันนะครับ เข้าคอนเซปต์ Low Carbon Tourism ครับการใช้รถไฟฟ้าการใช้กิจกรรมขี่จักรยานนะครับ เห็นไหมครับ เสียงเงียบนะครับแล้วก็ประหยัดพลังงาน ถามเจ้าหน้าที่ครับเขาบอกว่าการ charger หนึ่งครั้งเนี่ยสามารถใช้ได้ถึง หนึ่งถึงสอง วันนะครับอยู่ที่การใช้งานแต่อย่างไรก็ตาม ก็เป็นความคุ้มค่า เป็นการท่องเที่ยวอย่าง low carbon เข้าสู่คอนเซปต์ปัจจุบัน ลดโลกร้อน สะพานกระจกครับ เดินไปก็เสียวไป อุ้ย จากการที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวครับ มีการรณรงค์ให้ทุกคนทุกบ้านเนี่ยทำให้หน้าบ้านน่ามองครับ ตกแต่งด้วยสวนสวยๆต้นไม้หลากหลายสร้างสีเขียว สร้างความสวยงามให้กับพื้นที่ แล้วก็มาถึงแล้วครับ ล่องเรือกระด้ง กิจกรรมที่น่าสนใจของฮอยอันความจริงแล้วบ้านเราก็พายเรือมาดเรือบดนะครับก็เป็นกิจกรรมที่น่าสนใจเช่นเดียวกันแต่ที่นี่ใช้เรือกระด้งครับ ก็จะมีคนพายหนึ่งคนเป็นชาวบ้านเป็นกิจกรรมการท่องเที่ยวโดยชุมชน ประโยชน์ที่ได้ก็ตกสู่ชุมชนด้วยนะครับก็เป็นการ ส่งเสริมการท่องเที่ยวอย่าง low carbon tourism เออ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  ท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ ลง พายเรือกระด้งจะพายเข้ามาตามลัดเลาะตามป่าจากนะครับแล้วก็เทคนิคของไกด์ที่นี่ก็ใช้ใช้ภาษาไทยเนื่องจากเราเป็นทริปชาวไทย ก็มาชม ต้นจากครับมีเป็นร้อยร้อยลำครับใครมาที่ฮอยอันก็ต้องมาพายเรือกระด้ง เป็นโปรแกรมการท่องเที่ยวที่เรียกว่า Eco Tour ของฮอยอันนะครับมีการแสดงหมุนเรือ ที่นะครับโชว์การหมุน เมื่อกี้ เราก็หมุนก็ไปรอบแล้วครับเวียนหัวได้ที่นะครับ มีทักษะการพายเรือ มาคิดถึงเมืองไทยเรือมาดเรือ บดนะครับบ้านผมอยู่ปทุมธานีเนี่ยการพายเรือต้องมีการพายงัดพายงัด ที่นี่ก็เช่นเดียวกันเมื่อกี้ลองพายดูครับก็เป็นกิจกรรมที่น่าสนุก ถ้าเพิ่มเสน่ห์การพายเรือกระด้งด้วยการ ดูธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเพิ่มเติมขึ้นน่าจะเป็นอะไรที่ดีขึ้นนะครับตอนนี้มีแต่ entertain ร้องรำทำเพลง เสน่ห์ดานังครับ ฟุตบาทก็จะมีลักษณะทางลาดให้รถขึ้นมาจอดบริเวณด้านบนได้นะครับและที่สำคัญคือว่า ในเมืองเนี่ย หาสายไฟไม่เจอครับสายไฟลงใต้ดินหมด ทำให้เมืองนี้มีความสะอาดสะอ้านไม่มีสายไฟรกรุงรัง เมืองดานังเป็นเมืองชายทะเลครับทางฝั่งตะวันออกของเวียดนาม ติดชายทะเลเป็นชายหาดสวยงามถึงเจ็ดสิบกิโลเมตรนะครับนั้นมาเที่ยวดานังเนี่ยก็สามารถมาเล่นน้ำทะเลที่นี่ได้นะครับก็มีความสวยงามมีความสะอาดสะอ้าน ไฮไลท์ของดานังครับสะพานมังกรหรือ Dragon Bridge อยู่คู่กับจะเรียกว่าเมอร์ไลออนก็ไม่ใช่นะครับ มันจะเป็นมังกรแต่หางเป็นปลาคงต้องเรียกเป็น dragon ปลาคาร์ฟทำนองนั้นนะครับก็เป็นสัญลักษณ์ที่ เมืองดานังสร้างขึ้นเป็นแหล่งท่องเที่ยวความจริงแล้วนี่คือการเขาเรียกว่า man-made นะครับเพื่อการส่งเสริมการท่องเที่ยวขึ้นมา ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีๆที่สวยคนมาตอนเย็นๆครับ บรรยากาศจะดีมากนี่ เช้าวันที่สามครับเดินทางไป Ba Na Hills นะครับไปจากดานังประมาณชั่วโมงเศษๆนะครับก็ไป ท่องเที่ยว จุดเด่นต่างๆไม่ว่าจะเป็น สะพานมือนะครับสวนดอกไม้ต่างๆเดี๋ยวตามไปชมนะครับมีกระเช้าไฟฟ้าระยะทางยาวไกลที่เป็นที่โดดเด่นของ ดานังครับ เตรียมตัวขึ้นกระเช้าครับกระเช้าประมาณ เจ็ดถึงสิบ คนครับสบายๆก็เจ็ดคน สภาพกระเช้าไฟฟ้าที่ Ba Na Hills นะครับจริงๆก็เป็นตรงตอม่อมีการตัดต้นไม้อยู่บ้างแต่จริงๆแล้วโดยภาพรวมแล้วเนี่ยกระเช้าไฟฟ้าแทบทุกที่ในโลกเนี่ยที่ผมเคยขึ้นมาก็แบบนี้แหละครับไม่ได้ทำลายสิ่งแวดล้อมมากนะ เพียงแต่ระบบการบริหารจัดการที่ดีเท่านั้นเอง ดังนั้นการสร้างอะไรนี่อยู่ที่การจัดการสิ่งแวดล้อมให้มันดูดีๆมาถึงแล้วครับ สถานีสุดท้ายของ Ba Na Hills มาบน Ba Na Hills ครับก็ทานอาหารแบบบุฟเฟ่ บนความสูงประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันห้าร้อย เมตรครับอากาศเย็นสบายทั้งปีครับ โกลเด้นบริดจ์หรือสะพานสีทอง ฝนก็ไม่ใช่หมอกก็ไม่เชิงครับ แต่ตามครับก็อลังการ ก็เป็นงานสร้างครับเป็นการท่องเที่ยวโดยอาศัยธรรมชาติกับการที่ สร้างสิ่งก่อสร้าง เป็นแฟนตาซี สะพานมือ แห่ง ดานัง โรงบ่มไวน์ที่ Ba Na Hills แม่บรรยากาศบ่มไวน์แบบเข้ามาลึกลับในถ้ำ อุณหภูมิพอเหมาะพอเหมาะมานั่งชม ไวน์หลากหลายชนิด ที่นี่จะมีไวน์ที่ชื่อว่า เวโรนิกา นกยูงลำแพน จูราสสิกก็มีนะครับ มีทุกอย่างที่ Ba Na Hills โอ้ เขานอกจากแสดงเป็นรูป หุ่นของไดโนเสาร์ชนิดต่างๆแล้ว ก็ยังมีเรื่องราวเกี่ยวกับพืชพันธุ์แล้วก็ระบบนิเวศโดยรอบด้วย โอ้โห จำลองแบบถ้ำน้ำแข็งไม่ใช่แล้วครับ นี่คือ Ba Na Hills ดินแดนแห่งโลกมหัศจรรย์ ที่มนุษย์สร้างขึ้น โอ้ย มาลองดูหนังสีมิติ ส่งท้ายรายการ สี่ วัน สาม คืนที่ดานังฮอยอัน ที่สะพานมือครับ ก็น่ามาท่องเที่ยวครับสำหรับคนที่ชอบแฟนตาซี ชอบความสนุกความเร้าใจนะครับ ที่นี่ ดานัง เวียดนามตอนกลางครับ สำหรับการ Go with me ขอจากลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ